สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังก็คือ สิบห้า กันยายนถึง สามสิบ กันยายน ดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับเดือนนี้เนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรได้อานิสงส์ที่ดาวราหูนั้นโคจรเข้าสู่เรือนที่ห้านะครับให้กับดวงชะตานะครับ ซึ่งราหูเนี่ยคือดาวการเงินนะครับ เข้าสู่เรือนธาตุดินนะครับนี่ก็จะมีดาวเกตนำหน้าดาวอังคารนะครับอยู่ในเรือนที่สี่นะครับดาวศุกร์เล็งดวงดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นนะครับเป็นจุดสุภะดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เป็นมุมวินาศต่อดวงชะตา นะครับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังนี้นะครับนะเอาเรามาแบ่งกันทายแบ่งกันในเรื่องของดวงเลยนะครับดวงบอกว่านะครับช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสได้เงินเก่าๆนะครับได้เงินเก่านะครับหรือมันแปลว่าช่องทางรายได้เก่าหากเอามาบุกเบิกใหม่จะทำเงินได้นะครับช่องทางรายได้พิเศษต่างๆที่เป็นรายได้เก่าที่คุณเคยบุกเบิกที่คุณเคยทำถ้าคุณเอามาจับใหม่สร้างใหม่ก่อใหม่มีความสำเร็จ นะครับดวงยังเอื้อให้ชะตาของคุณนั้น มีโอกาสได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้เงินจากคนแก่นะครับ ได้เงินจากคนที่แก่กว่าอาวุโสกว่าอะไรแบบนี้ถ้าคุณไปขอได้ได้นะครับ แล้วก็ดาวเนี่ยยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับรายจ่ายไปกับความพึงพอใจในเชิงของอารมณ์เช่นคุณอยากจะเดินทางคุณอยากจะกินคุณอยากจะเที่ยวคุณอยากจะทำอะไร หรืออยากได้อะไรเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีรายจ่ายไปตามอารมณ์ถ้าศักยภาพคุณไหวนะ คือเป็นลักษณะของ รายจ่ายนะครับที่ตามอารมณ์ความพึงพอใจทางจิตนะครับ นั้นเกิดขึ้นกับวิถีดวงชะตาคุณนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนั้นนะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะต้องระวังอารมณ์ นะครับจะดีก็ดีเพราะอารมณ์จะเสียก็เสียเพราะอารมณ์นะครับเช่นหลงอะไร หลงในสิ่งที่ดีก็จะไปในสิ่งที่ดีหลงในสิ่งที่เสียก็จะไปในสิ่งที่เสียเช่นจะจะ ทำอะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะทำก็จะก่อก็จะสร้าง นะครับจะไปตามวิถีอารมณ์นะครับหรืออ่าน้อยใจก็จะน้อยใจมากในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับแต่ความหนักแน่นและอดทนในสิ่งต่างๆการบักบั่นการต่อสู้ต่างๆก็ยังมีมากับคุณนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นะครับดวงยังเอื้อให้ในดวงชะตานั้นนะครับช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะเริ่มให้คุณโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะครับจะเริ่มให้คุณกับดวงชะตาท่านใดที่มีผู้ใหญ่ที่เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาแล้วเป็นเพศชายนะครับและมีผู้ใหญ่ที่เป็นรู้จักที่เป็นระบบราชการถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือต่างๆเขาจะพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี ช่วงนี้นั้นนะครับท่านใดที่คุณอาจจะมีงานร่วมกับผู้อื่นงานสังคมนะครับงานเป็นลักษณะของงานที่ต้องติดต่อกับสังคมหรือติดต่อกับผู้อื่นมีงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมนะครับมีงานร่วมตั้งแต่สองคนขึ้นไปจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับดาวยังเอื้อให้นะครับในดวงชะตาของคุณนั้นช่วงนี้คุณแต่งกับงานวิถีชีวิตผูกติดไปกับงานนะครับ ดาวยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ในดวงชะตาคุณจะมีโชคหรือมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับบ้านกับรถเกี่ยวกับบ้านกับรถกับหลักทรัพย์หรือที่อยู่ที่อาศัยนะครับนี่คือดวงชะตาคุณ นะครับหรือเลขบ้านเลขรถเลขอายุแม่จะออกสลากนะครับช่วงนี้ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับ นะให้โชคนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ นะ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยยังเอื้อให้ในดวงชะตาของคุณนั้นนะครับคุณจะมีเสน่ห์นิยมนะครับต่อผู้พบเห็น นะครับโดยคุณจะดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหาโดยเฉพาะผู้หญิงนั้นจะดึงดูดนะครับ นะในการติดต่องานถ้าเอาความเป็นหญิงนั้นนะครับไปเข้าหาไปติดต่อมีความสำเร็จนะครับ ท่านใดที่โสดอยู่นะครับจะมีความรักเข้ามาแต่ต้องดูไปก่อนนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ให้มีใครบางคนเข้ามาอาจจะได้กินเด็กนะครับหรือมีคนอ่อนกว่ามีรักต่างอายุนะครับเข้ามาในพัวพันกับชีวิตนะครับ ดาวยังเอื้อให้ในดวงชะตาอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะมีอารมณ์ในเชิงของการอยากผลิดอกออกผลอยากทำอะไรใหม่ๆมีวิถีบางอย่างในจิตใจในจิตวิญญาณอยากจะสร้างสรรค์ ทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับมี เหตุการณ์บางอย่างให้มีความสนุกสนานรื่นเริงด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับได้ดนตรีได้ศิลปะได้กินของอร่อยหรือมีได้ลาภปาก นะได้ฟังเพลงที่ชอบได้สุนทรีอะไรบางอย่างเข้ามาให้กับวิถีจิตบางท่านจะได้เครื่องประดับในกระเป๋าในเสื้อผ้านะครับได้ของประดับได้ของสวยงามได้แต่งหน้าแต่งตัวหรือทำตัวให้ให้ดูดีนะครับเป็นลักษณะนั้น อันนี้คือภาษาดวงดาวนะครับดาวยังเอื้อให้คุณนั้นได้ไปเจอพบเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งมงคลในช่วงปลายเดือนนะครับได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดสิริมงคลหนุนนำผลักดันชีวิตนะครับนะมีบางอย่างนะถ้าถ้าแบบว่ามันจะร้ายนะมันจะมีบางอย่างมาล่อจิตใจให้ไม่เกิดเรื่องร้ายๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดลจิตดลใจคุณอาจจะได้ไปเจอธรรมะฟังธรรมปฏิบัติธรรมหรือเจอพระสงฆ์ผู้มีญาณได้สิ่งมงคลมาก็ได้ แต่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับอย่าเอาเรื่องส่วนตัวของคุณนะครับที่เป็นความลับของคุณหรือเรื่องราวบางอย่างส่วนตัวอย่าไปเล่าให้คนใกล้ตัวฟังนะ เขาจะมองคุณไม่ดีนะครับเขาจะมองคุณไม่ดีนะครับเขาจะทำนะเขาจะมองคุณไม่ดีเอาง่ายๆก็คือหมายถึงว่าแม้กระทั่งคนใกล้ตัวคุณถึงแม้คุณจะไม่ได้คิดอะไรนะครับช่วงนี้อย่าไปเล่าอะไรบางอย่างให้ใครฟังที่เป็นเรื่องราวส่วนตัว เขาจะว่าคุณอวดหรือเขาจะมองอะไรมีเรื่องบางเรื่องที่เขามองคุณไม่ดีนะครับหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวคุณจะเอาเรื่องราวบางอย่างที่คุณนะครับ เล่าให้ใครฟังเนี่ยไปนินทาลับหลัง อันนี้ก็ต้องระวังตรงนี้นะครับให้เก็บความลับต่างๆไว้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีความลับต่างๆนะครับก็ต้องปกปิดซ่อนเร้นไว้ให้ดี อีกอย่างหนึ่งในดวงชะตานั้นนะครับในช่วง กลางเดือนไปนะครับ หลังวันที่สิบเก้าไปนะครับชาว มังกรนั้นนะครับจนถึงปลายเดือนในผู้หลักผู้ใหญ่ยังป้อนงานสำหรับท่านที่ทำงานประจำนะนะครับยังยังให้คุณได้นะครับถึงแม้ในดวงชะตานะครับอาจจะมีงานที่คุณไม่อยากจะทำนะครับมันดาวบอกว่าอาจจะมีงานที่คุณไม่อยากจะทำแล้วคุณได้ไปทำมีกิจกรรมบางอย่างนะครับให้คุณไปทำงานที่ผู้อื่นให้คุณทำแต่คุณไม่อยากทำแบบนี้ได้หรือว่ามีงานบางงานที่คุณไม่อยากทำมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่อยากทำแต่คุณต้องไปทำก็ได้นะนี่คือดวงดาวนะครับหรือแม้กระทั่งมันยังหมายถึงว่าดวงชะตาจะมีคนมาจ้องจับผิดในสิ่งที่คุณทำมาก้าวก่ายกับงานคุณถึงแม้มันไม่ได้เกี่ยวกับงานคุณหรือเกี่ยวกับงานคุณก็ตาม มันจะเอา ก้าวก่ายว่าคุณทำอะไรเป็นยังไงอะไรต่างๆคือเกี่ยวกับงานอ่ะเขาเรียกว่ามีคนมาก้าวก่ายนะครับทางการงานในกิจกรรมถึงแม้คุณไม่ได้เกี่ยวกับเขานะครับก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปแปลว่ามีคนอิจฉาตาร้อนต่างๆก็ได้นะครับดวงนะครับทำอะไรอย่าออกหน้ามากอย่าพยายามอยู่เบื้องหลังนะชาวมังกรนะครับแต่การเงินคุณจะขยับตัวดีแน่แน่นอนนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับท่านใดขาดเงินจะมีเงินเข้าท่านใดทำการตลาดการขายได้หรือว่าท่านใดรอการลงทุนก็ลงทุนได้แต่อย่าลงทุนปริมาณเยอะมากนะครับ นะให้มันมีก๊อกสองนะครับเพราะดาวยังไม่เอื้อให้จะแบบสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ขนาดนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ